สบายดีพี่น้อง หลังจากที่เฮายามพี่น้องแล้ว จะมาเที่ยวพี่น้อง มาเบิ่งหนองปลาผามัน ว่าสิเป็นจั่งใด คลิปที่ผ่านมาพี่น้อง ยามพี่น้องที่เห็นแนวใดที่มันบ่ดีพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ บางทีก็บ่าวลาวอาจสิบ่ฮู้ ฮู้เท่าบ่ถึงการนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้เฮาสิมา พามาเบิ่ง เขาเจ้าว่าหนองปลาผา <laughs> สิเป็นตัวจั่งใดปลาผา พาพี่น้องติดตามเบิ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว นี่พี่น้อง หนอง สิมีแบบศาลาอยู่อันกลางหนองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวลาวสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ ต่อจากนี้เฮาสิพาไปเบิ่งวัด วัดบ้านใต้แหละ บ่แน่ใจพี่น้องเอ้ย คือจั่งใดก็สิได้เบิ่งบ่ มื้อนี้เฮาสิพาเข้าไปเบิ่งอันหนองปลาผาพี่น้อง อยู่บ้านดอนแดงพี่น้องเอ้ย มาไกลพี่น้อง มาอันยามพี่น้องก็เลยแวะมาเบิ่งเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมมาเบิ่งเนาะ เป็นจั่งใดก็ติดตามชมพี่น้องเอ้ย ไปกันเลย เอาไปพี่น้องเอ้ย ก่อนเข้าไปเฮาเบิ่งป้ายเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นว่าจั่งใด ซื้อปี้บ่ นี่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าซื้อปี้ก่อนเข้าชมปลาผา คนลาวเฮาพี่น้องเอ้ย คนละ 3,000 คนละ 3,000 เนาะ คนละ 3,000 3,000 ต่อหนึ่งคนนั่นแหละ ถ้าเป็นคนต่างประเทศก็ประมาณ 5,000 พี่น้องเอ้ย ป้ายเพิ่นบอก แห่งท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย หนองปลาผา บ้านดอนแดงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเพิ่นว่า ยังสิพาเขาไปเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิเห็นตัวปลาผาบ่มื้อนี้ เฮามากับพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย พวกแม่เฒ่าแล้วก็ป้า ป้าพี่น้อง มาต้องให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาผา เห็นเลย เข้ามาก็เห็นเลย นี่กับบ่าวแม็กคือเก่า ป้าบ่าวแม็กเคยเห็นแล้วปลาผานะ เคยเห็นแล้ว เคยเห็นแล้วเพิ่นว่า ไปเบิ่งนี่พี่น้อง ปลาผา นี่แหละที่เห็น เพิ่นเอิ้นว่าปลาผา แซกเอา ต้องเกลือขนมมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าต้องเกลือขนมมันเพิ่นว่า นั่นแหละ นี่แหละ แม่เฒ่าจะมาเบิ่ง แม่จะว่าบ่เคยเห็นน่ะ ปลาผา เอาก่อน เฮาเบิ่งก่อน แป๊บหนึ่ง เบิ่งปลาผา นี่ตัวปลาผา อย่าเด้อ พี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางอันบ้านพี่น้องว่าเอิ้นว่าจั่งใด ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวลาวได้เนาะ มันต้องกินขนมพี่น้องเอ้ย นี่ตัวมันสิประมาณนี้ ตัวใหญ่ เอฟเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ไก่ เป็นหนอง มันก็หนองใหญ่เลย บรรยากาศดีไหม บ่มีแดดไหม ยังเป็นซุ้มป่าซุ้มลุงพี่น้องเอ้ย เพิ่นพามาเที่ยวหน่อย <laughs> อันเจโอเคครับบ่แม็กปะบ่แม็กอันเบิ่งไปว่าเนาะเดี๋ยวเบิ่งปลาผาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหอว่าเพิ่นมีหยังแหน่เป็นแห่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งปะบ่แม็กพี่น้องเบิ่งหน่อยสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมายามพี่น้องก็เลยแวะมาไปเลยเจ้าเห็นแล้วปลาผาพี่น้องหนึ่งตัวขึ้นมาถึงเลยพี่น้องสิเป็นแบบนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก่อนย่างเข้าไปมาเล่าให้ชมวิวไปก่อนพี่น้องวิวมีต้นตาลนะสวยเนาะอาจสิบ่ได้พาเขาไปเบิ่งวัดอะพี่น้องอันนี้คือวัดบ้านดอนแดงพี่น้องเอ้ยใกล้กับหนองปลาผาอันนี้คือหนองปลาผาที่เรามามื้อนี้นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอากาศมันบ่มีแดดพี่น้องครึ้มๆนี่พี่น้องก็ภาพรวมๆพี่น้องเอ้ยนี่เฮาสิพาขับย่างเข้าไปเบิ่งทางในทางนั้นที่เราเห็นพู้นเราจะเข้าย่างเข้าไปเบิ่งมันมีหยังแหน่มาลาวก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาครั้งแรกมาเบิ่งเคยเห็นคือกันพี่น้องเอ้ยมาให้อาหาร ที่เฮาเบิ่งตะบิดนะเพิ่นว่าปลาผาแต่บ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวลาวได้เด้อพี่น้องได้ยินแต่ว่าชื่อว่าปลาผาปลาผาก็เคยเห็นครั้งตะบิดแหละนี่พี่น้องเพิ่นจะให้อาหารปลานี่จะมีปลาอยู่ปลาที่พี่น้องเอ้ยนี่เราสิมาเบิ่งได้นี่พี่น้องภายในหนึ่งวันพี่น้องเอ้ยมายามพี่น้องก็ให้พี่น้องพามาเบิ่งมานี่ว่าอันบ้านเพิ่นมีแห่งท่องเที่ยวไสแหน่ว่าซั่น <laughs> ตามเพิ่นว่ามีอันบ้านดอนแดงเพิ่นว่าใกล้กันพี่น้องเอ้ยมาบ่เกิน10นาทีประมาณ10นาทีก็ฮอดพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นบ้านดอนแดงนี่บ่แม็กพี่น้องเอ้ยบ่แม็กบ้านแม็กบ้านตะแล้วพี่น้องบรรยากาศ
มานะแม่แจ็ค
เอาถ่ายรวมญาติพี่น้องเฮิงๆมาเจอกัน <laughs> นี่แม่เฒ่าหน่อย นี่ที่เฮามาพามาเนี่ยนี่คือพี่น้องหลายมีป้าลุง แล้วก็แม่เฒ่า ที่พามาเบิ่งมื้อนี้เนาะ ปลาผา ก็นี่นะ ตัวปลาผาพี่น้อง
หนองปลาผา
หนองปลาผาพี่น้องเอ้ย นี่
หนึ่ง
นี่โต นี่เห็นแต่หัวพี่น้อง คือแบบเฮามาแต่บิดนี่ก็แบบ คือตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้าเห็นแบบขึ้น ถ้ามันขึ้นเทิงๆ หรือว่าขึ้นเทิงบกนั่นเอง นี่พี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย วันนี้เบิ่ง
เห็นแล้ว เห็นแต่สองโตหนึ่ง
พี่น้อง หม่องนี้สวยๆ มีต้นตาลหลาย
หลายๆ ก็บ่ไปอยู่ใส่เบิด
เฮาสิพาไปเบิ่งอันหอในกลางนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศงาม สวยงามพี่น้องเอ้ย บ่มีแดดมื้อนี้นะ อากาศบดเป็นใจพี่น้องเอ้ย แต่อันช่วงเช้านี่จะมีฝนลงมา แต่แบบสวยๆ มาแล้วแบบบ่มีแดดพี่น้อง นี่พี่น้อง สวยงามพี่น้องเอ้ย เป็นแห่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองจำพอนเพิ่น นั่นคือบ้านดอนแดงพี่น้องเอ้ย ใกล้กับบ้านญาติที่แบบ ที่บ่าวลาวมานะพี่น้อง บ้านพี่น้อง นี่พี่น้องว่าอันในหอเนี่ยเพิ่นมีหยังในหอกลางน้ำนี่ บ่าวลาวสิพาเบิ่งมานี่ ไปเบิ่งกัน นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิมีนี่พี่น้อง มีพระนำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นี่ก็เพิ่นสิเขียนว่า ควรใช้วาจาสุภาพ นั่นล่ะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นป้ายเพิ่นเขียนบอกพี่น้อง นี่พี่น้องก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาสิเบิ่งกลับไป จากที่เฮาย่างมาว่าไกลส่ำใดพี่น้อง เบิ่ง โอ้ สิเป็นสะพานย่างออกมาไกลพี่น้องเอ้ย นี่คือเป็นแห่งท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเฮาบ่ได้เสียค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าแบบเป็นช่วงอันโควิด แต่ว่าเพิ่นให้เที่ยวภายในแขวงได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้แบบ แต่ยังบ่มีนักท่องเที่ยวแบบต่างประเทศเนาะ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวภายในแขวงเฮา ภายในแขวงสะหวันนะเขตนี่เอง ก็มาเที่ยวชมได้พุ้นนะ เพิ่นยังบ่ได้เก็บปี้เก็บราคาหยังพี่น้องเอ้ย นี่ เข้ามาก็ซื้ออาหารให้ปลา ให้ปลาผาเนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง มันก็บ่าวลาวก็บ่เคยเห็น ก็ซุมแม่เฒ่าที่มาจากบ้านเดียวกันกับบ่าวลาวก็ยังบ่เคยเห็น คืออันนี่แหละ เพิ่นก็พามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่หม่องท่องเที่ยวพี่น้อง ปลาผา นี่พี่น้องก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่งามเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีมื้อนี้ หรือว่าดีคือมื้อบ่ บ่าวลาวก็มาช่วงวันที่แบบฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่เฮาเบิ่งอีกทีหนึ่งเฮาจิตใจอันนี้พระมันวัดบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็อาจสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งแบบถ่ายวิวใกล้ๆประมาณนี้พี่น้องเอ้ย งามดีพี่น้องวิวนี่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามบ่าวลาวเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ฮอด 1,000 ซับไวๆ ตอนนี้ก็ครึ่งเลยแหละ มาฮอดครึ่งกลางแล้วแหละ นี่เนาะ คำเว้าคำจาใดที่ผิดพลาดก็บ่าวลาวก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ภาพใดที่แบบมันหลุดออกไปแบบ อาจสิแบบบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวลาวนำ บ่าวลาวก็เป็นแบบหัดใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าซั่นจ้ะ หัดใหม่อาจจะยังบ่ฮู้คักปานใด อาจสิฮู้แล้วก็สิเก็บไปจำพี่น้องเอ้ย อันใดที่ถูก อันใดที่ควร ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเด้อ ให้เบิ่งรอบๆพี่น้อง นี่ อาจขามาอาจสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นอย่างแบบ นี่อาจสิบ่ นี่พี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายขามาพี่น้อง ทางก็สิบ่ดีแน่ ก็มาเบิ่งตอนฮอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ภาพโดยรวมเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮามา นักท่องเที่ยวก็บ่หลายพี่น้อง เฮามาเจอก็ประมาณนี้ ก็นับได้ก็ประมาณ 10 กว่าคน 10 กว่าคนก็ ตอนนี้ก็กลับไปแล้วนำ นี่พี่น้อง ปลาผาที่เฮามาเห็นมื้อนี้ก็เห็นที่เป็นแบบเต็มโตเลยก็มีตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เห็นแบบอยู่ในน้ำก็ประมาณสองตัว แต่บ่ฮู้ว่า บ่าวลาวก็บ่ฮู้ว่าอยู่หนองนี่ว่า มันมีปลาผาหลายส่ำใดเนาะ นี่ขึ้นมาเลยพี่น้องนี่ หม่องเขาเจ้าเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ นิ่งๆเลย เฮาสิย่างเข้าไปใกล้ๆเนาะ ย่างเข้าไปใกล้เลย บ่าวลาวอยู่กลางอันหอนี่พี่น้อง ออกมากลาง นี่พี่น้องเขาเจ้า อันนี้คือปลาผาพี่น้อง ตอนเฮาเข้ามาแรกๆก็เห็นเลยนี่ อันแสดงในบ่อแจ็ค นี่พี่น้อง ใหญ่พี่น้องเอ้ย คลิปชมหนองปลาผาวันนี้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ฝากส่ำนี้ก่อน ก่อนไปพี่น้อง ขอฝากพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า